นางฟ้า นางฟ้ามีปีกด้วยเออ พี่พี่เขาจะกลัวหนูไหม เฮ้ยหันหน้ามาทางนี้หน่อย เจ๊ เจ๊ นี่นะคะตรงตรง เออ มาเดี๋ยวแล้วจะ เอาย่ามาให้หนูกินหน่อย
อุดม ฟาร์มอุดม
เย้เอาฉับไว้เข้าบ้าน
มาเลย
ฉับไว้เข้าบ้าน เอาย่ามาให้หนูกินเลย ยาเมื่อกี้ของหนูคุณแม่มาไปให้อ่ะ เออ
ตัวเตียงตัว เตียงเตียง
ช้างช้างเชือกละสี่มัดแล้วก็เศษสอง
ตัวเตียง
มอนเอาย่ามาโยนเชือกละสี่มัดของยายแหลวด้วยนะ คุณพ่อ <laughs> น่ารักคุณแม่สิริวัลพ่อจ๋า เรามีร้านเรามีสมาชิกใหม่นะคะ <laughs> ตุงตุงน้อยสรุปว่าใครจะกลัวใครสามสาวไม่กลัวหรอกนะสามสาวไม่เป็นไร เออสามสาวไม่กลัวนะ ดูเป็นยังไงเอ๊ะตุงตุงมาที่นี่ที่ไหนนะทำไมเราไม่เคยเห็นเลยโอ้คุณแม่มาหาตุงตุงเต็มเลยสองร้อยท่านว้าวต้อนรับสมาชิกใหม่ <laughs> ต้อนรับอันนั้นนั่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 นอย่าไปหาพี่เขานะ ตุงตุงตุงกล้วยปอกเปลือกให้หน่อยได้เลยค่ะคุณพ่อ อ่ะป้าซัดป้าซัดปอกกล้วยให้หน่อยเอากล้วยมาปอกถุงหนึ่งหน่อย ได้เลยจ้ะพ่อจ๋าเอากล้วยสุกนะเออโอเค ขอบพระคุณค่ะพ่อตุงมาเที่ยวได้ไงนั่งรถมาเลยนะคะคุณแม่เอาฝากอิน อาฝากอินดูตุงตุงด้วยนะคะมาร้านวันแรก <laughs> เออถอยลูกถอย ตุงตุงยังตื่นเต้นนะ โอ้ยังไม่กินสรุปว่าตุงตุงตื่นพี่ๆเขาดูอย่านะอย่าไปวิ่งใส่พี่เขานะ อ๋อ หนูนี่ แม่สรุปว่าตุงตุงเขาตื่น <laughs> ตุงตุงหนึ่งร้อยคะแนนค่ะจากแม่ไมเวค่ะ ให้เป็นคะแนนใช่ไหมคุณแม่คุณแม่ไมเวค่ะเป็นคะแนนใช่ไหมคะขอบพระคุณคุณพ่อไพรัตน์ด้วยค่ะ โอเคอะตุงตุงอะตุงตุง เอออย่าตัดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควายวิ่งใส่ช้าง <laughs> เจ๊พวกดูดิ อยากขอบคุณแม่ไมเวค่ะเมตตามอบติ๊บให้ตุงตุงค่ะ ขอบพระคุณพ่อไพรัตน์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ ตุงตุงยังตื่นอยู่ มองใส่ช้างอย่างเดียว ตุงตุงมองช้างอย่างเดียว <laughs> ตอนแรกไอตอนแรกเรากังวลว่าตุงตุงนะคะจะ กลัวช้างตื่นตุงตุงสุดท้ายแล้วตุงตุงตื่นช้างนี่ สงสัยไม่เคยเห็นพี่ๆเขา ไม่กินยังไม่กินใช้ตื่นอยู่ ยังงงอยู่ยังงงอยู่นั่นตรงตรงไปชะเง้อมองเห็นแต่สามสาวหนุน
ใส่ที่
ยังชะเง้อดูสามสาวอยู่นะคะ หนูยังไม่กินเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ลูกยังตื่นอยู่ ฮะ
ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงตรงต่อ ตรงเสีย
ยังงงอยู่ ฮะเมื่อกี้แบงค์อะไรแบงค์พันเหรอ ไม่มีแบงค์ร้อยใช่ไหม แม่ก็ถาม เพราะไม่มีแบงค์พัน <laughs> ตรงตรงมาเลยลูกใช่ค่ะไม่แน่นะคะตรงตรงพายใจ <laughs>
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
น้องบูมมากล้องไปบ่บูม
จำดูอยู่ว่าอย่าทัน ไม่มีข้าวเที่ยง
อ๋อลุงบูมรอข้าวบอกให้พี่พิมกดตังค์มาให้หน่อย
ยกเข้ายกเข้า
บูม ป้อนป้อน แม่แม่เม้นบนขอให้กล้วยค่ะเดี๋ยวนะคะแม่อ๋อคุณแม่ณัชพรให้กล้วยตุงตุงหนึ่งถุงค่ะ อ่ะให้คนมาหยิบคนหนึ่งเดี๋ยวอย่าปล่อยเดี๋ยวปล่อยตุงตุงนะเดี๋ยวตุงตุงวิ่งไปหาพี่เขาตุงตุงยังงงอยู่ บ้าซันไม่เอาถุงที่มันสุกล่ะเอาเอากล้วยสุก
อันนี้น้องไปจับเขาแน่น้องไปอยากจับอันเที่ยว
โอ้ โอ้อยากกินหำหามโอเค
เออเขาเนี่ย
โอเคเอาวางไว้ค่ะเออ ใช่แม่เหมือนสายตาแบบอุ้ยหนาหนาประซัดระวังเด้อ ยังไม่กินแล้วยังตื่นอยู่ คุณแม่ณัชพร
นอกสถานที่นะ
ไอ้น้องตอนที่ตะกี้ได้จับ
คุณแม่มาเวคุณพ่อไพรัต
เออ โอ้
คุณแม่ณัชพร
ทำไมรู้
เหมือนสายตาพร้อมบวกมากเลยอ่ะจริงเหมือนสายตาจะ <laughs> อ๋อคนดูหนูเต็มเลยลูกนาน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  จะมองจะมองหาแต่สามสาวอย่างเดียว เมื่อนางอย่าแบบว่าพร้อมบวกกับสามสาวเลย เลยนะคะสามสาวอยู่ฝั่งนี้นะ สามสาวอยู่ฝั่งนี้ <laughs> แล้วใครจะเก็บล่ะแม่ จุลละตรงตรงตื่นนะคะคุณแม่ตรงตรงตื่น พี่ๆเขาไม่ตื่นหนูนะตอนแรกก็พะวงอยู่นะ
เก็บไปไว้รถเลย เก็บที่รถที่ละ
จริงสายตาเรากลัวเหรอให้แล้วฝนบัง <laughs>
ลงเกม
ตอนแรกพ่อบอกว่าเออช้างจะต้องตื่นแน่ๆเลยสุดท้ายล่ะ ตุงตุงตื่นพี่ๆเขาเนาะไม่เคยเห็นเนาะ
จ่าแล้วกินแล้วกินแล้ว
ไม่เคยเห็นไงว่าเอ๊ะ แต่ถ้าป๊าป๊าจ้าคุณแม่จ๋าไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ กินกล้วยดิบแล้วลูก กินหำหามอืม ฝากเอ็นดูตุงตุงน้อยด้วยนะคะสมาชิกใหม่ <laughs> สมาชิกใหม่ เขาตื่นอยู่เขาตื่นอยู่ อืมอืมอืม สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ น้องการ์ตูนยังน้องการ์ตูนไปเรียน <laughs> เอาน้องการ์ตูนไปโรงเรียนนะคะ ดู
อ่ะอันนั้นไป
ฮะอันนี้ไง
ไปที่ตู้หลังตัวเอง
ต้นสำรองแล้วก็ power bank นู่น power bank เสียบ
เออน่ารักจังเลย
มีข้าวมีมีข้าวอยู่สิบสองข้าวต้มมัดห้าร้อยใช่ไหม
ได้แต่น้องนะ ฮ่าเก่ง
ตุ้งตุ้ง
ทุกงานนึงกูโดนได้บ่เอาความพูดบ่
จะไปดูด้วย ปะ เอาเลยจะไปเปิดดูหน้าร้านเลย